PAJERO วี หก นะครับ คันนี้ก่อน remap นะครับ อืดมากนะครับ อ่า เป็นจากหลายสาเหตุมานะฮะ ก็คือว่าอันดับแรก รถคันนี้มีไฟโชว์รหัส พี ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับ อ่า แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า นะ เป็นรหัสของ Catalytic Converter นะฮะ อ่า ตอนนี้เราทำการปิดรหัสพวกนี้นะฮะ อ่า หรือว่าปิดตัว Catalytic นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก แล้วมันเป็นการปิดที่แบบปิดถาวรนะฮะ อ่า ปิดไม่ได้ปิดชั่วคราวนะ ปิดถาวรเลยนะครับ อ่า ก็ทำให้กำลังกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น่าจะช่วยในเรื่องการ save ไอตัวการกินปริมาณของแก๊สได้ลดลงด้วยนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยทีแรกเนี่ยมันเหยียบมันไม่ไปเลย คือไม่ไปเลยเนี่ยมันก็ทำให้เราเหยียบไปเนี่ย คือเชื้อเพลิงมันจ่ายนะ แก๊สจ่ายไปเรื่อยๆ แต่รถอ่ะไม่เดินทางเลย มันเหมือนอยู่กับที่ เหมือนเราพ่นแก๊สอยู่กับที่อ่ะ แต่รถอ่ะไม่วิ่งนะครับ มันก็เลยทำให้กินแก๊สนะครับ อ่า แต่ตอนนี้วิ่ง แต่แก๊สจ่ายน้อยกว่าเดิมอีก ตอนนี้คิดเป็นอัตราส่วนก็คือว่ารถคันนี้ปริมาณแก๊สที่จ่ายเนี่ยลดลงกว่าเดิมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตัวเลขนะ จากตัวเลขที่เราปรับลงนะครับ แต่กำลังเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ มันเหมือนสวนทางกันนะฮะ อ่า เหมือนสวนทางกันนะฮะ เพราะว่าถ้า เอ่อ ถ้ามันเหมือนกับว่ามันปรับแล้วเนี่ย ถ้ามันลดปริมาตรได้แล้วมันลดแบบถูกต้องเนี่ย มันก็จะทำให้ เอ่อ รถอะประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ อ่ะ มีด่านตรวจแป๊บนึงนะครับ ไม่ต้องตัดกล้องนะต่อบ่อยครับ โอเคครับ ต่อครับ อ่า เราก็ทำการปรับแต่งนะฮะ อ่า ตอนนี้เราก็กำลังทำการปรับแต่งก็คือว่าให้มันเชื้อเพลิงเนี่ยจ่ายน้อยแต่ได้ power นะครับ หรือได้กำลังนะครับที่มากกว่านะครับ อ่า ตอนนี้เรากำลัง อ่า ปรับตัวแก๊สอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็คือใกล้เคียงแล้วแหละ แต่คราวนี้มีรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งพลังเนี่ยจะได้กลับมาเนี่ยจากรถคันนี้เนี่ยถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะคันนี้ แล้วก็ได้การประหยัดเชื้อเพลิงถึง สิบห้าถึงยี่สิบ เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคือ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่นะฮะอ่ะ อย่างหนึ่งร้อยก็คือสิบบาทนะครับ คันเนี้ยแก๊สหนึ่งร้อยบาทเนี่ย นะครับควรจะประหยัดอย่างน้อยก็คือสิบบาทอะไรประมาณนี้นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่ายี่สิบบาทนะฮะเพราะว่าการจ่ายเนี่ยทีแรกมันจ่ายหนามากนะครับจ่ายหนามากรถรถไม่ไปเลยเหยียบกระทืบคันเร่งเนี่ย มิดเพดานเลยนะมิดคือ throttle เนี่ยแบบเหยียบสุดเลย ไม่ไปนะครับไม่ไปนะฮะ อ่าแต่ตอนนี้เหยียบเบาๆไปนะฮะเดิน แล้วก็พอเดินแล้วเนี่ยรถเดินขึ้นไวนะครับรถเดินขึ้นไวนะฮะ รถเดินขึ้นร้อยเนี่ยไวมากนะครับทำให้เราก็ได้ ผ่อนคันเร่งขึ้นนะครับผ่อนคันเร่งขึ้นไวนะครับ อ่านะฮะแล้วก็ ผ่อนคันเร่งไวมันก็จะทำให้เรายกเป็นช่วงตัดน้ำมันตัดแก๊สนะฮะก็จะ ประหยัดขึ้นมานะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่าอันนี้เราก็มาลองปกติจะกลับรถตรงเมื่อกี้นะ <laughs> จะกลับรถตรงเมื่อกี้นะครับเห็นมีด่านตรวจก็เลยขี้เกียจไปเข้าหลายรอบเกรงใจครับนะ วันนี้มาเส้น ของหกเลยนะฮะอ่าหลุดมาเส้นของหกปกติไม่เคยมาเส้นนี้เลยนะ วันนี้เดี๋ยวเราเข้าทางราชมงคลนะฮะอ่าไปทาง ร้านได้อีกทางหนึ่งครับ อ่าอันนี้เราก็วิ่งอยู่ความเร็วหกสิบนะ ก็ใกล้ได้แล้วแต่อาจจะมีช่วงปรับอีกนิดหน่อยนะฮะอ่าอาจจะมีช่วงปรับอีกนิดหน่อยแล้วก็บันทึกค่าไว้แล้วว่าจะปรับตรงไหนอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ขามาเนี่ยอืดจริงอืดแบบกดไปเนี่ยมันไม่ไปนะฮะมัน แบบอืดมากนะฮะ ก็ต้อง อ่าสาเหตุก็คือมาจาก ไฟโชว์นะครับ การปรับเชื้อเพลิงที่ ไม่ไม่สมดุลกันก็คือมากเกินไปนะฮะอ่า คือบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมปรับให้มันบางลงให้มันน้อยลงแต่ทำไมรถมันถึงวิ่งดีขึ้น คนหลายๆคนเนี่ยคือถ้าไม่ได้เรียนช่างยนต์เนี่ย นะครับอาจจะเข้าใจว่าการกินที่มากเนี่ย จะทำให้เครื่องยนต์มันมีกำลังอ่าอาจจะเข้าใจแบบนี้กันเป็นเรื่องปกติผมบอกเลยเป็นเรื่องปกติเพราะว่าถ้าไม่ได้เรียนช่างยนต์เนี่ยต้องคิดอย่างนั้นผมมั่นใจว่าคิดอย่างนั้นแน่นอนนะ แต่มันไม่ใช่ นะครับ คือเวลาเรา ปรับแต่งพวกนี้นะ คือมันเหมือนกับว่า ในกระบอกสูบเนี่ยนะครับ ถ้าจะทำให้เกิดแรงดันในกระบอกสูบซึ่งมันเกิดแรงดันแล้วจะมาผลักลูกสูบเนี่ยนะครับ จะต้องทำให้เกิด ค่าแรงดันที่สูงสุดนะฮะ การทำให้เกิดค่าแรงดันที่สูงสุดในหัวลูกสูบนะฮะเพื่อดันลูกสูบลงมาเนี่ยนะฮะอ่ามันจะต้องทำให้ไอตัวก๊าซตัวเนี้ยนะครับ อ่าได้ กำลังมากที่สุดนะครับและจุดที่ได้กำลังอ่ะเป็นจุดที่ การเผาไหม้อ่ะ มันเหมือนกับว่าสมบูรณ์ที่สุดหรือว่าเผาไหม้ได้หมดจดการที่ให้เชื้อเพลิงมากไปมันเหมือนเราเราลักษณะว่าเรากำลังสุมฟาง นะครับแล้วเราเอาฟางไปใส่ตอน ไฟที่มันกำลังติดเนี่ยนะฮะถ้าเราฟางไปใส่เนี่ย มันจะมอดลงนึกออกไหมฮะมันจะมอดลงมันก็จะเป็นควันอย่างเดียวไอ้ตรงนั้นอ่ะไฟมันไม่แรงมันก็เหมือนไฟในห้องกระบอกสูบนะฮะไม่สามารถดันลูกสูบได้นะฮะแต่มันยังมีจุดจุดหนึ่งที่ฟางมันเริ่มลุกแบบทั้งกองแล้วมันจะลุกแบบ ไอ้ช่วงนั้นนะฮะนั่นแหละคือเผาไหม้สมบูรณ์นะฮะแล้วคือมันจะเกิดพลังงานตรงนั้นนะฮะมันเป็นพลังงานนะฮะเป็นแรงดันนะครับความร้อนนะครับการระเบิดเนี่ย มันมีแรงดันด้วยพอมันมีแรงดันเนี่ยมันก็ผลักลูกสูบให้วิ่งนะครับอ่าคราวเนี้ยถ้ามันเกิดแต่ควันเนี่ยมันจะไม่มีแรงดันนะฮะเหมือนเราสุมแก๊สเข้าไปเนี่ยสุมเชื้อเพลิงเข้าไป มันไม่มีแรงดันหรอกนะฮะมันก็สุมเข้าไปมันเปลืองแล้วเผาไหม้ไม่หมดมันก็ออกไปจากท่อไอเสียนะฮะ แล้วก็กินไปเปล่าๆเลยนะครับโดยที่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับอ่าอันนี้ ก็ก็จะเป็นลักษณะนี้แบบง่ายๆนะฮะถ้าเปรียบเทียบนะครับ เพราะนั้น ตอนเนี้ย ในกระบอกสูบเนี่ยเราเติมปริมาณแก๊สเข้าไปเนี่ยเราก็เหมือนกับเราจะใส่ฟางเข้าไปแค่พอประมาณพอลาไฟมันเริ่มมอดเราก็ใส่นิดนึงนะให้มันไฟมันติดขึ้นมาอ่าประมาณนี้รุนแรงนะฮะแล้วก็เผาไหม้หมดจดนะฮะมันก็จะได้กำลังเพราะนั้น ตัวเชื้อเพลิงเนี่ยที่เราใส่เข้าไปเราจะใส่ไปเยอะนะฮะอ่าให้มันพอดีกันนะครับ อ่าอันนี้เป็น PAJERO วี หก นะครับอันนี้เรา ไฟโชว์พวกนี้จะไม่มีแล้วเพราะว่าเราเขียนแบบปิด ถาวรนะครับ อ่าวิ่งดีนะฮะตอนนี้วิ่งดีเลยนะครับวิ่งดีมากนะครับ คือแบบคนละคันเลยแหละว่าง่ายนะครับอ่าคนละคันเดี๋ยวเจ้าของก็มาขับน่าจะ ถูกใจแน่นอนนะฮะคันนี้ ประหยัดได้แน่นอนนะครับเท่าไหร่เนี่ย คำนวณเป็นตัวเลขกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ประหยัดได้แน่นอนแต่ว่า คาดคะเนก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ นะฮะอ่า เพราะว่าการออกตัวนี่ปื๊ดเลยนะครับ พอเดินเนี่ยรถเดินมีระยะทางแต่แก๊สจ่ายน้อยกว่าเดิมยังไงมันก็ประหยัดอยู่แล้วนะฮะ แก๊สจ่ายน้อยกว่าเดิมแต่รถกดปื๊ดไปเลยนะฮะอ่ามีระยะทางแต่ที่แรกเนี่ยกดไม่ไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางเนี่ยถึงจุดหมายไวกว่ามันใช้เวลาสั้นกว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะนั้นถ้าคำนวณแล้วปริมาตรเชื้อเพลิงก็จะใช้น้อยกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ตอนนี้การออกตัวนี่กดดึงปื๊ดเลยนะ อ่าดึงแล้วก็ มาได้เลยนะครับ อ่าครับ โอเคนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปนะฮะ PAJERO วี หก PAJERO วี หก นะฮะ ใช้แก๊ส LPG ใช้เชื้อเพลิงนะครับ จูนทั้งสองอย่างกันเลยนะฮะแต่หลักๆเน้นไปทางแก๊สมากกว่าเพราะต้องใช้แบบนั้นมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะแก๊สเนี่ยก็ประหยัดกว่านะครับเพราะว่าด้วยลิตรที่ถูกกว่านะฮะเพราะนั้นวันนี้นะฮะก็ อ่า PAJERO วี หก เราก็สมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะ ทำการปรับแต่งอีกนิดนึงอีกนิดหน่อยนะฮะไม่เยอะมาก แต่จะไม่ต้องมาวิ่งลองแล้วก็แค่ เขียนโปรแกรมเข้าไปได้เลยเพราะว่ารู้จุดตำแหน่งมันหมดแล้วว่าจะปรับตรงไหนบ้างนะฮะอ่า โอเคนะครับฝากไปด้วยนะครับคันนี้ PAJERO วี หก นะครับใช้แก๊ส LPG นะฮะ จูนเพื่อให้ได้สมรรถนะแล้วก็ เพิ่มกำลังแล้วก็ลดการใช้เชื้อเพลิงให้ น้อยลงเพื่อให้ประหยัดขึ้นนะครับอ่า นะครับอันนี้ลดได้อย่างชัดเจนแหละนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมี คลิปพวกนี้ ที่ทำการ ทดสอบโดยเหมือนกับว่าทดสอบแบบ อ่าเหมือนกับลักษณะว่า ใช้กระบอกตวงเลยอะไรประมาณนี้เหมือนเคยที่ทำเคยทำ Isuzu D-Max ลงไปแล้วนะฮะอ่า นะครับเคยทำเคยทำให้ดูแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะทำให้ดูในรถคันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าผมขอเวลาว่างหน่อยแล้วเดี๋ยวจะทำมาให้ดูนะ แต่ขับดีแล้วตอนเนี้ย กดคันเร่งมาเลย โหทีแรกนี่มันไม่ไปจริงๆนะฮะมันไม่ไปจริงๆคือขับนี่รู้เลยว่ามันมันอืดมากครับมันอืดมากครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ปิด ไลฟ์แค่นี้เดี๋ยวมันจะนานไปนะฮะคลิปนี้นะฮะเพราะว่าก็เสร็จแล้วสมบูรณ์นะฮะอันนี้เราวิ่งกลับวนมาอีกทางหนึ่งของร้านนะก็ใกล้จะถึงร้านแล้ว โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทางร้านก็ Flash ecu Vtuner หนึ่งนะฮะ อยู่ตรงข้ามเทคโนธานีนะฮะคลองห้านะครับ เปิดทุกวันนะฮะเข้าได้เลยนะครับถ้ารถปกติเนี่ยเข้าได้เลยไม่ต้องนัดนะรถยุโรปก็โทรมานัดนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ